วันนี้บอกเลยว่าลงเรือทั้งวัน ทั้งลงไปว่ายน้ำ ดำน้ำดูปลา เดี๋ยวก็แวะขึ้นเกาะเดินชมวิว แต่น้ำเนี่ยสวยใสถูกใจเซฟมากจริงๆ ได้ไปเห็นในสิ่งที่ไม่เคยเห็น อยู่กับน้ำอยู่กับเรือทั้งวัน จนถึงเย็นจุกๆไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสิบสี่ ณ กระบี่ หน้าสดกันยิ่งกว่าปลา เดี๋ยวเราจะลงไปเดินเล่นที่ริมชายหาดกันนะคะ
ใครจะไปก็ไปนะนอนต่อ ดูตาย ดูความ
เราเดินออกมาจากที่พักนะคะ แล้วก็ข้างหน้าเป็นทะเลเลย เดี๋ยวเราเดินข้ามถนนกันไป อุ้ย น้ำลดลงไปเยอะมาก
เมื่อคืนน้ำขึ้นแบบ
โอ้ย น้ำลดลงไปแบบเยอะมากอะเปียกแต่เช้าเลย โอ้ซึ่งนั่นก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าของจริงได้เริ่มขึ้นแล้ว เราเนี่ยขึ้นรถจากที่พักนะคะ ไปยังที่ที่เราจะไปลงเรือ ซึ่งด้านหน้านะคะก็จะมีจุดคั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 ดกรอง จุดคัดกรองใดๆก่อนที่จะให้เราเข้าไปนะคะ พอเราเข้าไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะมีพี่คนเรือที่เราเหมาลำไว้เนาะทริปเนี้ย เขาอ่ะก็จะพาเราเดินไปยังท่าเรือแล้วก็ไปที่เรือของเราค่ะ เฮ้ย โอ้ยร้อนอ่ะ
ก็เลย
ซึ่งในทริปนี้นะคะ เราก็ได้เหมาเป็นสปีดโบ๊ทไว้เนาะ เราไปกันเจ็ดคน ก็ออกเรือแล้ว แต่เซฟเนี่ยด้วยความเป็นคนกลัวแดดก็จะอยู่สภาพนี้ พี่คนเรือก็จะมองแบบงงๆนิดนึงว่าน้องเป็นอะไร เราต้องเดินข้ามไปนะคะ
สิบนาที
เพื่อไปถึงเกาะมาหยา และจุดแวะจุดแรกของเราในทริปนี้นะคะ ก็คือที่นี่เลยค่ะ เป็นอ่าวมาหยานะคะ พี่เขาเนี่ยจะจอดเรือให้เราอ่ะเดินเข้าไปในอุทยานนะคะ แล้วก็เข้าไปอีกฝั่งนึงเนี่ยจะเป็นฝั่งที่เป็นอ่าวมาหยาเนาะ ซึ่งก็จะมีค่าเข้าอุทยานตามนี้นะคะ มีเป็นชาวไทยกับชาวต่างประเทศนะคะ ผู้ใหญ่แล้วก็เด็ก เดี๋ยวฉันเดินเข้าป่า
แดดร้อนมาก แดดแรงมากแม่
ถึงแล้วค่ะทุกคนอ่าวมาหยาบอกเลยว่าสวยมากอย่างกับแต่งภาพไว้แล้ว วันที่เซฟไปนะคะก็ค่อนข้างจะคนเยอะมากค่ะแต่แดดเนี่ยก็แรงสู้คนแต่คนก็สู้แดดกลับเพราะว่าอยากได้ภาพกันนะคะบอกเลยว่าสวยมากใครๆมาก็ต้องถ่ายภาพเนาะน้ำทะเลเนี่ยเป็นสีฟ้าเขียวเหมือนแบบในรูปวาดเลย เรากำลังเดินไปข้างหน้าใช่ค่ะเรากำลังเดินไปข้างหน้าเรากำลังเดินไปขวาสุดของหาดนะคะก็จะเป็นเหมือนหน้าผาเนาะให้เราไปยืนหลบแดดได้แล้วก็ตรงนั้นก็ไปยืนถ่ายรูปได้คนก็เยอะมากเพราะว่าไปหลบแดดกัน
พระเจ้าจะสร้างโลกใหม่ค่ะเขาจะย้ายพระอาทิตย์นะแล้วเขาก็จะบอกว่าแล้วเขาจะสร้างทะเลใช่
สั่งการแม่ซื้ออยู่
จุดที่สองของเรานะคะก็คือถ้ำไวกิ้งค่ะก็จะเป็นถ้ำนะคะที่เป็นถ้ำใหญ่ๆแล้วก็มีหินงอกหินย้อยให้เราเนี่ยจอดเรือแวะถ่ายรูปแวะดูอะไรๆได้นะคะซึ่งทางซ้ายล่างนะคะทุกคนเห็นรูปปั้นที่มีกระดาษวางไหมใช่ตรงนั้นเลยใช่เขาบอกว่ามันจะเป็นหินที่มีรูปร่างคล้ายเศียรพญานาคนะคะมีใครเห็นเหมือนกันหรือเปล่า ที่ต่อมานะคะก็คือปีเละลากูนค่ะเรานะคะก็นั่งเรือเข้ามาแล้วก็เข้ามาถ่ายรูปแล้วก็เข้ามาดำน้ำตื้นได้นะคะแต่ว่าร้อนมาก
ร้อนเท้ามากเลยอ่ะ ปีเลยล่ะกู โอ้
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันนะคะว่ามันร้อนมากแดดแรงมากๆแต่ก็สวยมากๆเช่นกันค่ะน้ำเนี่ยสีสวยมากทุกคนเห็นไหม ต่อมานะคะพี่เขาก็พาเราเนี่ยแง้นๆเรือมาที่จุดดำน้ำค่ะซึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็นดำน้ำแบบ free dive ให้เราลงไปได้นะคะมีเสื้อชูชีพแล้วก็มีเป็น snorkel ให้นะคะให้เราเนี่ยลงไปว่ายน้ำแล้วก็ลงไปดำน้ำดูปลาได้ค่ะ พี่เขาใจดีมากเลยค่ะทุกคนเขาเห็นเราเนี่ยดอกแดกดอกแดกใช่ไหมเขาก็เลยแบบว่าเออเนี่ยเดี๋ยวพี่อาสาลงไปถ่ายใต้น้ำให้เราก็เลยได้ภาพสวยๆใต้น้ำมาฝากทุกคนค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่ บอกให้พี่เขาถ่ายให้พี่บอกผมถ่ายไม่ได้ลืมไปพี่ขับเรืออยู่นี่หว่า
เอางงงงอะสิถ่ายอะไรทุกคนเห็นไหมนะที่ขยับได้ใช่เราแวะมาดูลิงกันแป๊บหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะไปสถานีต่อไปของเราค่ะ นั่นก็คือที่เกาะพีพีค่ะ เราก็เดินขึ้นเกาะพีพีเพื่อแวะมากินข้าวนะคะ แล้วก็ภาพทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยจะไม่ได้แต่งสีแต่อย่างใด แต่ว่าน้ำอ่ะมันเป็นสีนี้จริงๆ มันสวยมากทุกคน บนเกาะนะคะก็จะมีร้านค้าร้านอาหารมากมายให้เราได้เลือกสรรเลยค่ะ ซึ่งมันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะคะที่เราต้องเดินตรงเข้าไป แล้วก็มันจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งก็คือเกาะพีพีจริงๆที่เขามาเที่ยวกันนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นที่ให้พายเรือพายคายักนะคะ ซึ่งก็สวยเช่นเคยค่ะ แต่ว่าแดดแรงมาก น้ำใสมาก คือแบบว่ามันมันใสแบบใสมาก แล้วก็ถ้ามองดีๆเนี่ยมันจะมีปลาเนี่ยนะทุกคน อย่างที่ทุกคนเห็นค่ะนั่งเรืออีกแล้วครับผม ซึ่งที่ต่อมานะคะ เราก็จะมาที่นี่เลยค่ะ นั่นก็คือเกาะไก่นะคะ ดูจากรูปลักษณ์แล้วเนี่ยไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้นะคะว่าทำไมถึงเรียกว่าเกาะไก่ น้องเนี่ยเหมือนไก่มากเลย แล้วก็ข้างๆนะคะ อันที่เป็นเกาะเล็กๆตรงนั้นนะคะ เขาบอกว่าเรียกว่าเกาะเต่าค่ะ เป็นเกาะไก่กับเกาะเต่าอยู่คู่กันนะคะ ห้า สี่ สาม สอง เกาะไผ่ค่ะทุกคน ถามว่าทำไมมันถึงเร็วมากนะคะ เพราะว่าเกาะส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะอยู่ติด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 กันใช่ไหม แล้วเราพอเราแง้นเรือแป๊บเดียวเนี่ยมันก็ถึงแล้ว ไม่ใช่แค่รถนะคะที่ดริฟได้ บอกเลยว่าพี่เขาเนี่ยดริฟเรือเก่งมาก น้ำใสมากทุกคน ใสแบบใสใส <laughs> แต่แบบว่าเราไม่ได้ขึ้นเกาะนะคะ อันนี้เราแค่จอดเรือแวะมาดูเฉยๆ เพราะว่าเหมือนฝนมันจะใกล้ตกแล้ว เราก็เลยรีบแง้นไปที่ต่อไปนะคะ
ไม่ลงค่ะ
ไปเลยลูกพี่ ไปเลยลูกพี่
ชี้ไม้ชี้มือชี้ไม้ชี้มือชี้ไม้ชี้มืออะไรกันนะคะ ใช่ค่ะ ตรงที่เห็นนะคะก็คือทะเลแหวกค่ะ เหมือนคนเดินอยู่บนทะเลทุกคนอันนี้ Amazing มาก ทะเลแหวกที่กระบี่นะคะ ก็นับเป็นหนึ่งใน Unseen Thailand เนาะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเซอร์ก็ห่วงแต่ว่ามาแล้วทะเลมันจะแหวกให้หรือเปล่าใช่ไหม สรุปมาถึงก็คือแทบจะไม่มีน้ำเลยนะคะ ทุกคนคือน้ำลดลงไปเยอะมาก เราก็เลยได้เดินทะเลแหวกแบบสมใจค่ะ
อยู่ที่ทะเลแหวก
และในที่สุดพระอาทิตย์ก็ตกเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากเลยนะคะว่าหมดวันหนึ่งแล้ว ซึ่งทุกคนดูสภาพ <laughs> สภาพแบบว่าไม่ไหวบอกไหวนะทุกคน นั่นก็แปลว่าเราเนี่ยอยู่กันตั้งแต่เช้ายันเย็นบนเรือเลยนะคะ แล้วก็ฟ้าเนี่ยก็ครึ้มเหมือนฝนจะตกแล้วด้วยเนาะ ก็เป็นอันสมควรแล้วแหละที่ถึงเวลากลับบ้านค่ะ กลับบ้านอะไรล่ะเรากลับที่พัก